ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเจ๊หวานฟาดสล็อตกันอีกแล้วนะคะ กับทุน 697 บาทกับค่ายตามใจเบ็ดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกม กิเลนละกันเนาะของค่าย PG Slot นะคะ เดี๋ยวดูก่อนหาก่อนนะกิเลนกิเลนอ๋ออันนี้ไม่ใช่ สักครู่นะคะสักครู่ เนื่องจากเกมมีมากมายหลายเกมเจอแล้วนะ Way of the qilin ของเรานะ ตอนแรกคิดว่ามังกรนะ <laughs> ไป ทุน697 บาท เดี๋ยวปรับเบ็ดกันก่อนนะ เอาสัก 30 แล้วกันเนาะ เปิดเทอร์โบ 30 หรือ 20 10 บาท ไป หายใจนะช่วงนี้มา ดูหน้าเกม bet 10ก่อนละกันนะ ทุนเราไม่ค่อยหนาเนาะทุน600วายแตกสวยๆก็มาดิครับ คอมโบก็ถือว่าดีนะ นิดนึงใช้ได้ เอาดิ โอ้โห เคไม่ลงนะแถวนั้น หากำไรเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะวันนี้ไม่เน้นหนักนะ เน้นทุนไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้คอนเทนต์เรา เผื่อฟุกๆ โอเค ไปต่ออีก10หมุนจ้า กิเลน up the way way of the กิเลน อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เงียบฉี่เลยเหลือ555อุ้ย กดเองไปก่อนนะบัดนี้10แถว3ดิ10โอ้โห10ไม่ลงนะแถว3ไป ก็คือยังเงียบอยู่นะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะจ๊ะ ยังไงมีตัวเล่นไหม ไม่มีตัวเล่นทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะวันนี้ ถ้าแตกปุ๊บพอเลยนะ ถ้าหน้าเกมมาแบบนี้ ถ้าหน้าเกมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แถว2มา หน้าเกมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ก็ พอได้นะ อ่ะ30หมุนไป วัดใจ bet 10 K K K แตกเป็น K สวยๆแบบนี้ ไว้แตกมีอะไรเชื่อม10ต่อ Q ต่อ J แถว1ยังไง J แถว1ไหม ลง อุ้ย ไว้แตกต่อ ได้10อยู่นะครับ โอ้โห K J ลงพอดีเลย สวยๆ เฮ้ย เสียดายจังเลย เล่น bet น้อยไปหน่อยนะ เล่น bet 10 บาท คอมโบต่อเนื่อง คือถ้าเข้าแบบนี้ใน ฟีเจอร์นะ คือแบบ สุด รางวัลก้อนโต370เลยอะ ตัวคูณมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไงโอ้วายแตกสวยๆมา bet 10 บาทเดี๋ยวอีกสักพักเฮ้ย scatter มา2ตัวเฮ้ยยังไงวายแตกต่อ10เฮ้ยยังไงลงไม้ K แถวหนึ่งอุ้ยใจเต้นตุบๆต่ำๆ bet 10 บาททุกคน ใจเต้นตุบๆทุนเราขึ้น 1,000 บาทเฮ้ยอุ้ยอุ้ยได้ใจเต้นต่อใจเต้นต่อผักกาดแถวหนึ่งหม้อถุงเงินแถว3อุ้ย ไม่ลงนะทุกคนโห เสียดายจัด อ่ะรางวัลก้อนโตอีก203 บาทไป 1,030 บาทนะคะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม bet กันเลยทุนเราเริ่มมีละ30เลยแม่ ไปเลยจ้ะ10หมุน วัดใจดูสิ ไม่วัดใจเราก็10หมุนและขี้เกียจปั่นเองละ อะไรดีเอ้ยคางคกทองโอ้โห ยังไงล่ะ เจแถว2โห เจแถว2อีกสักรอบไม่ลงทุกคน bet สูงขึ้น ความเสี่ยงก็เลยเยอะขึ้นนี่ ไป อีก10ทีมาเอ้ย30ดีกว่า หมดก็หมดได้ก็ได้นะทุกคนนะคลิปนี้ แต่ถ้าได้ก็พอเลยอะถ้าเข้าแล้วแตกไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยก็พอเลยนะทุกคนนะ อุ้ย scatter 2ตัว อุ้ย10แถว1 10แถว1อุ้ย scatter อุ้ย3ช่องว่ะ ลงไหม อุ้ย ลงเฉย scatter ลงไป30หมุนไป7ทีนะใน auto 30หมุนนะ แล้ว9 free spin ตัวคูณเพิ่มทีละคูณ2นะทีละ2นะ ไป30ขอให้แตกด้วยเถิดเพียง โอเคนะ ลุ้นกัน ไม้แรกแค่ไปแล้วไม้2ได้อยู่มา A แถว3โอ้โหได้ free spin เพิ่ม1ครั้งนะทุกคนนะ คือเกมนี้ถ้า free spin เพิ่มก็โอ้โหมือมันไปโดนอะไรเนี่ยเชี่ยชิบหายเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอะ โอ้โหมือนะอุ้ยบวกเพิ่ม free spin บวก1ครั้งนะทุกคนนะต้องขอโทษอภัยด้วยนะเมื่อกี้เมาส์มันไปโดนนะทุกคนนะ โอ้โห เจแถว3ดิเจแถว3 10แถว1ได้ Q อยู่สวยได้เจด้วย10แถว1 10แถว1โอ้ย K ตัว K ตัวแตกเป็น K ตัว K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  โอ้โห เป็น J ตรงนั้นนะ รางวัลก้อนโต 1,026 บาท เหลืออีกตั้ง7หมุนมาสิครับงานนี้คูณเท่าไหร่นะคูณ15แล้วทุกคนบวกเพิ่มอีก1มา8หมุน เหลืออีกตั้ง8หมุน เอาดี combo K มา K มาแถว3 K แถว3มาก่อน โหแม่ง คูณ17แล้วทุกคนนะถ้าตัวแพงลงนะไม่อยากจะคิด คอมโบดีๆสวยๆหน่อยหูเงินลงแถว1เคลงแถว2หูเงินลงแถว1โอ้โหบอกให้ไปลงแถว1อ่ะบวกเพิ่มอีก4 spin เป็น7นะจ๊ะคูณ19แล้วนะตอนเนี้ย แต่คือขอร้อง bet 30คูณ19ตอนเนี้ย คิวมาอะไรหาตัวเชื่อม เป็นอะไรอ่ะโอ้โหตัวยากเลย อุ้ยเหลืออีก3หมุนสุดท้ายมา3หมุนสุดท้ายขอร้องอย่าเกลือ โอ้โหทุกคนแล้วคือคอมโบข้างนอกโคตรดีอะเข้ามาฟรีเกมแล้วเป็นอย่างเงี้ยหน่อยเลยนะคูณ21เลยอะ โหไม้สุดท้ายไม่ได้เลยว่ะ 1,900นะทุกคนนะ 1,900เอาค้าง auto ด้วยหยุดก่อนหยุดก่อนโอเคถ้าซื้อแม่ง2,200เลยนะก็แต่ก็อันนี้ก็ถือว่าเข้าเองนะทุกคนนะ เข้าเอง หรือว่าจะเพิ่มเป็น50ไป ปิดทีเหรอมา โอ้โหดูดีแล้ววายแตก สวยๆอะทุกคนถ้าเข้าแบบนี้ใน free game เมื่อกี้คือแบบปังสุดสุดๆอะนะถ้าเผื่อเข้า bet 50อะ หมด auto นี้ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่า ไม่เข้า free game ก็น่าจะพอนะคุณนะคิดว่านะ ถือทุนมา600ก็ได้อยู่ 2,000 กำไรตีเป็น 2,000 กว่าบาทโอเค หักกันไปวันละนิดละน้อยนะดูจากเข้า free game แล้วไม่จ่ายเลย ก็ไม่หวังแล้วตอนเนี้ย <laughs> ก็นะทุกคนเวลาเล่นสล็อตก็สังเกตหน้าเกมเอานะคะ เล่นแล้วอย่าโลภนะเล่นแล้วได้ก็ถอนนะแล้วก็พัก ไปวันหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่นะโอเคก็หมด auto แล้วนะ หมด auto ก็ทุนเงินเราก็เหลือ 2,500 2,580 บาทโอเคพกมา600ได้กำไรประมาณ 2,000 ตีเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันนะคะ ได้กำไร 2,000 บาทก็พอแล้วนะจ๊ะสำหรับกิเลนวันนี้ bet 30ถือว่าไม่จ่ายเท่าไหร่นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแก้มือเดี๋ยวจะลองมาแก้มือนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้ละกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หวานฟาดสล็อตกันด้วยนะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามกันนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
รวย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  ชิตังเมป้องรวย รวย ชิตังเมป้องรวย